สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก เขียวชอุ่มเลย ข้างหน้าเป็นทะเลเนาะ ไม่รู้ว่าพูดแล้วจะได้ยินเสียงไหม คือวันสองวันก่อนเนี่ย มันมีประเด็นคุณพ่อลูกหนึ่งนะคะ ที่มีภรรยาสวยมาก ไม่บอกก็คงจะรู้ว่าใครใช่ไหม เพราะว่ามันมีแฮชแท็กแบบว่า ขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์คือแบบ oh my god นะคะ ถ้าเกิดใครเห็นรูปหรือเห็นวิดีโอคลิปเนี่ย คือคงต้องตกใจมากแน่ ๆ เลย โดยเฉพาะคนเป็นพ่อคนเป็นแม่นะ เดี๋ยวไล่ลองดูไปทีละรูปทีละรูปพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนแล้วกัน โอเคนี่นะรูปมันก็จะประมาณนี้ใช่ป่ะ อืม แล้วทีนี้มันก็มีประเด็นดราม่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาไม่เห็นด้วยที่ว่าคุณพ่อลูกหนึ่งคนนี้แสดงความรักกับลูกสาวออกมาแบบนี้ แล้วลูกสาวอยู่ในวัยที่วัยกำลังโต วัยกำลังน่ารัก วัยกำลังแบบเขินอายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาจับล้วงอะไรทุกอย่างนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ครอบครัวคนปกติเขาไม่ทำกันอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ มันก็จะมีคอมเมนต์ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของคุณพ่อคนนี้ ส่วนมากก็จะคอมเมนต์แบบว่าโอ๊ยโรคจิตไม่มีใครเขาทำแบบนี้ควรไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่ก็จะมีคอมเมนต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าเอาไม่เคยมีลูกกันหรอ นี่เราหอมเรากอดลูกปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออจะบอกว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเกิด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคมไทยอ่ะไม่ปกติ นั่นก็คือไม่ปกติแล้ว นั่นก็คือควรไปพบแพทย์จริงๆเราก็มีคุณพ่อ เราก็เป็นลูกสาว คุณพ่อไม่กอดไม่หอมเราหรอก แต่เราเนี่ยเป็นคนกอดหอมคุณพ่อ ตั้งแต่จำความได้จนถึงทุกวันนี้ เอิญก็ยังทำอยู่เลย เอิญก็ยังกอดยังหอมคุณพ่ออยู่เลย ไม่อายด้วยนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องปกติ ไม่เห็นจะต้องแบบว่า จกก้นจกตูดคืออะไรวะ ไอ้การกำข้างนอกอะยังพอเข้าใจนะ แต่ล้วงเข้าไปจากก้นลูกข้างในอะคืออะไร ดูดปากคืออะไร มันไม่ใช่แค่การจุบธรรมดา นึกออกปะมันคือการดูดปาก แล้วมีอีกรูปหนึ่งใช่ปะที่เราเห็นก็คือ ให้ลูกดูดนมอะคืออะไรอะคือถ้าเกิดไอ้การให้ลูกดูดหัวนมแล้วมันจะน่ารักอะคือเด็กหนึ่งเดือนสองเดือน แล้วเอามาดูดหัวนมไอ้ภาพแบบนี้เราเห็นประจำนะ ไม่ว่าจะใน ติ๊กต็อก หรือในไหนก็ช่าง มันน่ารักนะ แต่เนี่ยเด็กอายุเท่าไหร่สิบกว่าขวบอะมันไม่ใช่นะคะ คือใครจะบอกว่า ก็เป็นการแสดงความรักอีกรูปแบบหนึ่งครอบครัวใครครอบครัวมัน แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะคะ ไม่งั้นมันจะมีข่าวพ่อข่มขืนลูกแล้วพ่อแท้ๆไหมอ่ะพ่อแท้ๆข่มขืนลูกมันยังมีข่าวพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นนะคะ ต่างประเทศเอาไม่ไม่พูดถึงต่างประเทศเดี๋ยวแม่งดราม่าอีกเพราะฉะนั้นนะคะอวัยวะตรงไหนที่ควรสงวนมันมีบอกนะคะอย่างเช่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นนะคะไม่ควรจับ เอิญก็มีหลานตัวเล็กเอาไม่ต้องไปพูดถึงนะคะเอิญก็มีหลานตัวเล็กเขาอายุเอิญหยุดเอิญหยุดจับ ก้นเขาหยุดจับกระจูเขาตั้งแต่เขาอายุสามขวบนะคะขนาดแบบผู้วัยน่ารักแต่หอมกอดหมั่นเคี้ยวนี่แบบ เอา หน้าสุกพุงเนี่ยปกติเลยแล้วจะบอกเลยนะว่า คุณพ่อคนนั้นคือทำแบบนั้นกับลูกใช่ป่ะแต่จะบอกว่าทุกท่าที่คุณพ่อคนนั้นทำกับลูกนะเราอะทำกับผู้ชายหมดเลยหรือไม่ก็ผู้ชายทำกับเรานะคะจะบอกว่า <laughs> มันเป็นยังไงล่ะเออใช่ป่ะ มันคือความแตกต่าง จริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้แบบ
Ah, wieder mal hierher kommen.
เอาโจ๊ก นะ
Was ist das? Aber wir sind nie diesen Weg hier gegangen, gell?
โอเค จริงๆนะคะ ทุกท่าที่คุณพ่อลูกหนึ่งอะ ทำกับลูกอะ เราอะทำกับผู้ชายหมดแล้วผู้ชายก็ทำกับเราด้วยนะคะเอาจริงๆแล้ว หน้าที่เขาทำกับลูกอะ ไม่ว่าจะตอนว่ายน้ำไม่ว่าจะตอน เล่นเปียโนไม่ว่าจะตอน ตอนไหนอีก มันมีหลายตอนอะตอนนั่งบนโซฟา หน้าฟินมาก ฟินกว่าตอนที่ผู้ชายทำกับเราแล้วผู้ชายมันจะแตกอีกอะคือแบบโอ้ my god นะคะคือหน้าฟินมากฟินไม่หวานไม่ไหวอะจนยอมเลยจนแบบเปิดให้ผู้ชายดูแล้วแบบมึงทำหน้าฟินแบบนี้ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> คือเออมันเป็นอะไรที่แบบว่า สังคมมันก็มองต่างแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองไปในทิศทางเดียวคือเอ้ยมันไม่ใช่แล้วนะคะจะบอกว่าครอบครัวใครครอบครัวมันการแสดงออกความรักแต่ละครอบครัวมันต่างกันมันต่างกันแต่มันก็ควรจะมีพื้นฐานนะคะทั่วโลกเอิญฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีใครดุดลูก อย่างน้อยก็แค่จุ๊บปากจุ๊บแบบน่ารักอะจุ๊บแบบเนี้ยน่ารักเออไม่มีใครแบบขนาดนั้นนะคะแล้วอย่างหนึ่งเขาถ่ายลงโซเชียลแล้วมันกับเหมือนการอวดอวดเลยอะใช้คำว่าอวดได้เลยนะคะ แล้วคนที่ยังเห็นด้วยฝากไปถึงคนที่ยังเห็นด้วยนะฝากไปถึงเลยนะคะคนที่ยังเห็นด้วย แล้วรู้สึกว่าการที่คนเห็นด้วยกับการแสดงออกความรักแบบนี้คุณควรไปพบจิตแพทย์นะคะ มันไม่ใช่การแสดงออกความรักแบบธรรมดาคุณโตมากับครอบครัวเลี้ยงมาแบบไหนนะคะการแสดงออกความรักมีมากมายหลายรูปแบบก็กอดจูบอะไรได้ก็ปกติแต่ไม่ใช่การล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปในเสื้อผ้ามันไม่ใช่นะคะอันนี้คือแบบโอ้ไม่ไม่ควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ เนาะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาเยอะแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่เหมาะสมโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ลมพัดบรรยากาศดีลมดีมากเย็นดีนะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่เอามาคุยเนาะเราจะพลาดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ เออค่อนข้างสิบแปดบวกแหละนะคะใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์ใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์นะคะยินดีรับฟังนะคะโอเคสำหรับวันนี้บาย มีคนมาเที่ยวนะ บรรยากาศดีมาก ไปเล่นน้ำกัน